สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Ragnarok Origin นะครับ อยู่กับผม PoTae Channel นะครับผม วันนี้เราก็จะมาแนะนำคนที่เพิ่งจะเริ่มเล่นใหม่หรือคนที่เพิ่งเวล 90 ใหม่ๆนะครับ มาแนะนำเกี่ยวกับการใช้ลูกแก้วของดัน TOC นั่นเองนะครับ ว่าเราจะใช้แบบไหนให้คุ้มค่าที่สุดนะครับ อย่างเราเวล 90 ใหม่ๆเนาะมันก็จะมีแพ็คเด้งมาประมาณนี้ขึ้นมา 3 แพ็คอันนี้ผมเวล 95 เนาะมันก็จะเด้งมาอีกรอบนึง ถ้าใครที่เติมน้อยหรือว่าไม่เติมเลยนะครับ ต้องดูในคลิปนี้ก็คือใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุดนะ เพราะว่าลูกแก้วมันจะหายากมากนะครับในดัน TOC แล้วก็ถ้าเราไม่เติมเลยเราก็จะได้น้อยกว่าเขาเยอะมาก ยิ่งเป็นสายเติมก็ได้เยอะเนาะเท่าไหร่เนี่ย400 500 600 600 กว่า 650 เนาะก็จะได้เยอะมากๆนะสำหรับสายเติม ถ้าสายเติมน้อย การหาลูกแก้วนะครับ
ครั้งที่เข้าไปในศาสนจักร
ก็คือการ
ข้ารู้สึกเหมือนถูกชำระล้างไป
ลง assist นั่นเองครับ หรือว่าลงช่วยเหลือเพื่อนในดันต่างๆ ก็แบบเห็นประกาศหน้าโลกว่า TOC N อย่างเงี้ยแล้วก็รีบไปเลย N ก็คือ normal เนาะเราก็ต้องรีบแบบเข้าไปช่วยเขาอะไรเงี้ยเอาค่า assist ให้ครบเลยนะ ให้ครบ 15/15 อย่างผมนี่คือไม่ได้ลงเลยนะต้องบอกก่อนว่าดัน TOC เนี่ยมันมีทั้งหมด5ดันเนาะมี 5 ดันดินน้ำลมไฟโกดอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็มีความยาก 4 ระดับเนาะก็ตามนี้เลย normal hard nightmare อะไรก็ประมาณนี้เนาะแล้วมันก็จะได้ของรางวัลครั้งแรกด้วย ยิ่งครั้งแรกจะยิ่งได้ลูกแก้วมาเยอะเนาะการใช้ลูกแก้วของเรานะ ลูกแก้วในดัน TOC นะครับ เราเอาไปอัพค่า season ของเรานะครับ stack ในค่า season อย่างเดียวนะ เน้นไปที่ค่า 2 อันบนเป็นหลักนะครับผมอย่าเอาไปแบบย้ายออฟเล่นนะครับ อย่าเลยอย่าเลยนะครับสำหรับสายฟรีสายตรงน้อยอย่าเอาไปย้ายออฟเล่นนะครับ เก็บไว้อัพค่าอย่างนี้อย่างเดียวครับนี่ครับ กดไปเพิ่มฝั่งขวาฝั่งเดียวนะครับ ให้เน้นไปที่ฝั่งขวาฝั่งเดียว แล้วก็เน้นไปที่ 2 อันบนนะครับ แล้วเวลา 2 อันบนมันเต็มเนาะอันบนมันเต็มนะครับ อย่าง 40/40 เนาะเลเวลแรกก็เวลามันเต็มปุ๊บเราก็มาอัพเวลตรงนี้นะครับ ตรงฝั่งซ้ายตรงนี้ใช้นี่อย่างผมก็ใช้ 36/36 แล้วก็ 80 ลูกแก้วนะครับ อัพเลเวลถัดไปเป็นเลเวล 8 เนาะอันนี้ผมก็จะรอให้มันเต็ม 56/56 ก่อนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมการใช้ลูกแก้ว ซึ่งนี่มันก็จะมีออฟมาเนาะเวลาเราลงดันเราก็จะได้แบบเศษมาแล้วก็เป็นออฟที่ดีกว่าอย่างเราเห็นเป็นออฟอย่างนี้มันไม่ดีเนาะ อย่างเป็นออฟที่ดีกว่าแบบออฟฟ้าที่ดีกว่าคืออยากได้เอาไปใส่ตรงนี้อย่างเลยอย่าเลยครับอย่าเอาไปใส่นะผมแนะนำนะ อย่าเอาไปใส่ตรงนี้เลยให้เก็บลูกแก้วไว้ลงที่ค่าซีซั่นของเราอย่างเดียวนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะทำให้เราลงดัน เนี่ยลงดัน TOC ของเราเนี่ยคือจากที่เราลง normal แบบยากมากๆเลยถ้าค่า ซีซั่นของเราเยอะนะสองค่าบนของเราเยอะนะก็จะลงง่ายมาก แล้วก็เราก็จะไต่ระดับไปลง hard ได้อีกเหมือนกันครับ ยิ่งมีค่าสูงก็ยิ่งลงดันระดับสูงๆได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะ คลิปนี้ผมทำมาเป็นแนะนำนะเพราะว่าของผมพลาดนะเอาไปย้ายออฟเล่นเหมือนกันนะเสียเยอะเหมือนกัน ย้ายออฟอย่างเงี้ยยิ่งเป็นแบบออฟฟ้าอย่างเงี้ยมันก็จะใช้แบบค่าไอ้นี่เยอะมากเลยอันนี้ผมไม่มีให้ดูเนาะว่ามันอะไร ว่า ไม่มีให้ดูเหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ย คือเนี่ย เนี่ยคือโอ้โห20นะถือเยอะนะครับ20เนี่ยคือเราหาในแต่ละรอบเนี่ยคือยากมากนะลูกแก้วอะถ้าเราไม่เติมเลย เสียไป20กับอีก กับไปเศษบุปผินอีก4ใบนะถือว่า เยอะนะ อย่าเอาไปย้ายเล่นนะยิ่งเป็นออฟฟ้าผมว่ายังไม่เท่าไหร่ รอเราได้ออฟทองหรือว่ารอเราได้ใส่ของทองหรือของแดง ดีกว่าค่อยมาย้ายนะอันนี้ความคิดผมนะ ถ้าใครเป็นสายฟรีจริงๆคือไม่ควรจะไอ้นี่เลยไม่ควรจะมาย้ายออฟอย่างนี้เลยผมว่าคือมียังไงก็คือใส่ไปก่อนดีกว่า รอเราได้ของแดง ดีกว่าค่อยมาย้ายนะผมว่าจะเป็นการที่แบบประหยัดที่สุดละ แบบคุ้มค่ามากนะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็ยิ่งดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ